หนูอยากดูวิชาหนูไหม
ไหน ให้ดูหน่อย เอ็งจะมีดีสักเท่าไหร่กันไอ้หนู
หนูกลับแล้ว หนูไม่อยากคุยกับคนขี้โม้
เอ้ย กวนตีนได้ท่านะลุงชอบ
หนูกลับแล้ว
เอ็งพร้อมเมื่อไหร่ก็มานะ ไอ้หนู
สวัสดีครับผม Red เดินเข้าป่านะครับทุกคนครับในวันนี้ ผมเดินทางมาหาไอ้เสือเมฆนะครับ คือผมจะทำยังไงทุกคน วันนี้ผมคิดว่าผมจะทำวิธีที่แปลกๆหน่อยนะครับเพราะว่าจัดการมันยากเสียเหลือเกินนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะส่งเจ้าเปียกนะครับลูกชายของผมนะครับ ไปคุยกับไอ้เสือเมฆนะครับ ไปคุยยังไงไปฟังข่าวนะครับว่ามันจะวางแผนอะไรยังไงเพราะว่าไอ้นี้เนี่ย คนแปลกหน้านะครับ เดิมทีแล้วมันไม่ทำร้ายแน่นอน นะครับ ถึงทำร้ายเนี่ยก็ทำร้ายเจ้าเปียกยากแน่นอนนะครับเพราะว่าเจ้าเปียกเนี่ยก็ไม่ใช่เด็ก อ่อนด้อยนะครับที่จะทำอะไรเปียกได้ง่ายๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเดินทางไปหาเปียกนะครับโดยเรานะครับได้นัดหมายกันไว้แล้วนะว่าเราจะเจอกันในสถานที่แห่งนี้นะครับ แล้วก็ไอเสือเมฆผมคิดว่ามันยังอยู่ในป่าด้านหน้านู่นนะครับรับประกันว่าเจอมันแน่นอนเพราะว่าวันนี้เนี่ยเหมือนว่ามันเจ็บแขนด้วยนะครับ จากเมื่อวานผมฟันแขนมันเนี่ย แทบจะขาดแล้วนะแต่ไม่รู้ว่ากลับมาเหมือนเดิมหรือยังมันบอกว่ามันต้องใช้เวลาพักฟื้นอีกยาว โอเคเดี๋ยวเดินทางไปหาไอ้เปียกกัน นะครับไปครับทุกคน สภาพป่าช่วง นี้นะก็จะประมาณนี้เลย รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์เลยก็ว่าได้นะในป่าแถบนี้ เดี๋ยวนัดหมายกับเจ้าเปียกเอาไว้แล้ว คิดว่าก็น่าจะมารอผมแล้วแหละนะครับเพราะว่าเปียกเนี่ย แน่นอนตรงคำพูดแน่นอนนะทุกคน เปียก ไอ้ลูกชายเอ็งอยู่ไหน เปียก เปียกเอ้ย เปียก พร้อมมากทุกคนวันนี้ มีอะไรผมก็พร้อมลุยนะทุกคน ผมจะแอบดูเจ้าเปียกนะครับอยู่ห่างๆนะครับวันนี้ผมก็คงไม่ปล่อยให้เปียกอยู่คนเดียวเหมือนกันแหละ นะทุกคนนะ เดี๋ยววันนี้มันเจ็บแขนด้วยนะครับ ถ้าผมคิดว่าเรี่ยวแรงมันแย่จริงผมจะไปปิดชีพมันทันทีเลย นะครับทุกคน ฮึบ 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 เหมือนจะมีกับดักด้วยนะทุกคนตรงนี้ทุกคนเห็นเชือกแดงไหม น่าจะเป็นกับดักหมูป่านะเห็นไหม เชือกแดงด้านล่างนะ นี่จุดนึง เปียก วู้ อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนครับเปียก เอ็งอยู่ไหนครับ เปียกลูก หื มาหาป๊าหน่อยเร็ว จำเรื่องที่ป๊าคุยกับหนูเมื่อวานได้ไหม ได้ใช่ไหม ไหนไหนขอกอดหน่อย คิดถึงเหลือเกิน เอาไหนกอดหน่อยเร็ว วันนี้ตามนัดนะที่เราคุยกันเมื่อวาน รู้เรื่องนะ เป็นไงบ้างสบายดีไหมลูก
สบายดีครับ
เอ็งสบายดีใช่ไหม แล้วอยู่ที่นู่นเป็นไงดีไหม รู้สึกดีไหม ดีแล้วแม่เอ็งปลอดภัย ป้าก็ขอบคุณเอ็งมากเลยนะที่จะกลับมาช่วยในครั้งนี้
ไม่เป็นไร
เพราะว่าจำเป็นมากเลยเปียก เดี๋ยวเปียกเดินนำป้าเลย อีกแป๊บ เพราะว่าป้าน่าจะรู้ที่อยู่ของมัน มันน่าจะไปบริเวณนั้นยังไงป้าจะแอบตามไปให้ใกล้ชิดนะ เองก็ไปคุยกับมันหลอกถามมันอะไรมัน ถ้าเองดูว่าสถานการณ์ไม่ดีแล้วก็เตรียมหนี เองก็น่าจะรู้ดีนะ ไปเดี๋ยวไปนำป้าเลยไป ไหนเองแบกอะไรมาน่ะเปียกลูก ของดี ของดีใช่ไหม ค่อยๆเดินนะเปียกลูก มองซ้ายมองขวาระวังตัวให้ดี แต่ถ้ามีอะไรเนี่ยป้าจะรีบเข้าไปช่วยทันที เปียกไหวใช่ไหม ระวังนะ ฟังคำป้าไว้นะ แล้วไปอยู่ที่นู่นเขาทุบตีเองไหม ไม่เลยดูแลดีไหม ดีเลยนะ ดีมากดีแล้วที่ป้าส่งเองกลับไปอยู่ที่นั่น ยังไงเราก็ได้มาเจอกันบ่อยอยู่ละ ได้กินอะไรหรือยัง กินแล้ว ไหนไหนเรียกคำว่าป้าป๊าสักคำดิ ไป นี่นะเปียกเดี๋ยวฟังคำปานะ ไปด้านหน้าอีกสักพักใหญ่ๆจะเห็นมัน มันจะอยู่ด้านหน้านั้น
ครับ
แล้วก็มันอาจจะทำพิธี เองทำเป็นแบบว่าไม่รู้จักมันเลยนะ
ได้ครับ
ทำเป็นแบบไม่รู้จักมันเลยสักนิดหนึ่งนะอย่าให้มันจับพิรุธเราได้นะเข้าใจนะ
ครับ
อ่ะไปเลย ระวังนะ
ครับ
ไปเดี๋ยวป้าตามไป
หนูจะทำให้ โดนหนูแน่ ผมจะลอกถามมัน ครับ
เดิน เข้าไปฝั่งนี้อ้อมกลับมาเดี๋ยวจะเจอ ป้าว่า มันน่าจะกบดานอยู่ตรงนั้นเพราะว่า เมื่อวานป้าฟันแขนมันไป
ครับ
ตอนนี้มันน่าจะเจ็บตัวอยู่ ฟังแล้วก็จำเอาไว้ทุกอย่างนะว่ามันคุยอะไรกับเปียก
ได้เลยครับ
แล้วไอ้สิ่งนี้อย่าให้มันเห็นแบบ อย่าให้มันสงสัยมากนะเปียกนะ
ครับ ครับ
อ่ะไปเลยเปียกเดี๋ยวป้าแอบดูห่างๆนะ
ได้เลยครับ เดี๋ยวหนูจะไปหลอกถามมัน โดนหนูแน่ รกมากเลย มันโดนหนูหลอกแน่ รกมาก หนูโดนน้ำเกลียว เหมือนหนูได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ หนูจะไปเจอมัน แล้วหนูจะหลอกถามมัน มันโดนหนูแน่ หนูเอาของดีมาด้วยหนูไม่ต้องกลัว หนูเจอ หนูเจอแล้วนะ ใครครับ ใคร ใครครับ
นี่ไอ้หนู
ว่าไงครับ
เอ็งเข้ามาที่นี่ทำไม
หนูมาตามหาคน หนูมาเดินเล่น
เอ็งเดินเข้ามาอย่างนี้เอ็งไม่กลัวเหรอ
ลุงจะทำอะไรหนู
ไม่กลัวลุงเหรอ
ไม่กลัว หนูจะกลัวทำไม
ดูแล้วเนี่ย เอ็งก็เป็นคนใจกล้านะ
หนูไม่ได้คนใจกล้าหนูคนใจดี
ฮ่าฮ่าฮ่า ต้องแบบนี้สิ
แล้วลุงมาทำอะไร
ที่เอ็งสนใจ อยากจะมาเป็นลูกศิษย์ลุงไหม
ลูกศิษย์อะไร
ลุงมีพรรคพวกมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะ
หนูไม่เอา
แต่ว่าลุงจะให้ เองเนี่ยมาเป็นศิษย์เอกของลุง เองสนใจไหม
ไม่เอา หนูไม่เป็น แล้วลุงอยากเป็นลูกศิษย์หนูไหม ลุงถอยไปเลย
เองไม่ต้องกลัวลุงไปหรอก ลุงไม่ทำอะไรเองหรอก ลุงดูเองเนี่ย
แล้วลุงมาทำอะไร
ลุงสมเพชและเวทนาเองมากแล้วครอบครัวเองไปไหนหมดล่ะ
ลุงไม่ต้องรู้
เฮ้ย เองนี่มัน ห้าวใช้ได้นี่หว่า
แล้วลุงมาทำอะไรเนี่ย
ต่อ ลุงมารักษาตัว
ลุงเป็นไร
เมื่อวานเนี่ย โดนพวก เด็กเรือขอพวกนั้นมันมาฟันลุงลุงยังไม่ได้ทำอะไรมันเลย
คือใครอะลุง
อยู่ดีก็มาฟันลุงเฉยเลย
ใคร
ลุงนี่แค้นมันมาก
คือใครลุง
มันก็คือพวกเด็กเรือขอพวกนั้นแหละ กับพวกไอ้ชัยไอ้สามไอ้กลวงไอ้สามตัวเนี่ย
เขาเก่งไหม
โอ้ยพวกนี้มันกระจอก มันเล่นทีเผลอเท่านั้นแหละไม่งั้นมันสู้ลุงไม่ได้หรอก
กระจอก แล้วลุงโดนฟันได้ยังไง
ก็ลุงเผลอ มันเล่นไม่ซื่อกับลุง
ลุงกระจอกเองหรือเปล่า
ปากเสียนี่เฮ้ยไม่ใช่ ลุงขอโทษ แล้วนี่เอ็งว่าอย่างไร ถ้าเอ็งมาเป็นลูกศิษย์ลุง
หนูไม่เป็น หนูไม่เป็นใครทั้งนั้น
ลุงเนี่ยจะดูแลเอ็งอย่างดีเลย
ไม่เอา
ลุงมีทุกอย่างให้เอง ไม่ว่าจะเงินทอง ทางผู้หญิง
เงินทองหนูไม่เอา
เอ็งต้องการอะไร ลุงมีให้หมด ขอแค่เอ็งมาเป็นศิษย์ลุง
ไม่เอา แล้วลุงจะไปแก้แค้นตอนไหน
ลุงคงต้องรอให้แขนลุงหายสักพัก ตอนนี้ลุงได้ใช้วิชาสมานแผลจากว่านทั่วสารทิศมาแล้ว
ให้หนูช่วยรักษาไหม
ถ้ามันไม่ใช่มีดอาคมแล้วก็มันทำอะไรลุงไม่ได้ เอ็งเข้ามานี่ ลุงมีของดีจะให้
หนูไม่เอาหนูมีเยอะแล้ว
แล้วเอ็งเอาอะไรมานั่นน่ะเยอะแยะนั่นน่ะ
ของดี หนูบอกไม่ได้ ลุงไม่ต้องอยากรู้
ไหน ลุงขอลองวิชาเองหน่อยได้ไหมล่ะ
ไม่เอา เดี๋ยวหนูจะให้ดูหนังหน้ามัน
นี่ไอ้หนู เอ็งเอาอะไรตั้งไว้นะ
ของเล่น ของหนู
มันคุ้นๆตาลุงมาก เหมือนที่ลุงเจอแต่พวกมันถืออะไรกันมาก็ไม่รู้
ของเล่น
เอ็งนั่งก่อน ลุงไม่ทำอะไรเอ็งหรอก
ได้
ตอนนี้เนี่ย ลุงได้วางแผนไว้แล้ว
แต่พวกลุงอยู่ไหนหมด
ใช่ เมื่อแขนลุงหายดีเมื่อไหร่ พวกไอ้กวงไอ้สามไอ้ชัย แล้วไอ้เด็กเหลือขอพวกนั้น ลุงจะไปฆ่ามันให้หมด พูดผีของลุงที่ลุงได้
ลุงคิดว่าลุงจะฆ่าได้เหรอ
ปลูกเสกเอาไว้ แล้วลูกน้องของลุงอีกมากมาย มันเตรียมพร้อมกันหมดแล้ว เหลือแค่รอให้มือลุงหาย จากอาการนี้ เราก็พร้อม ลุงจึงอยากจะชวนเองไปด้วย เห็นว่าเองเนี่ยมันห้าวหาญดี เองว่าอย่างไร
หนูไม่เป็น หนูอยากเป็นอิสระ
ไม่ลุงก็ให้อิสระเองเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ขอแค่ ทางได้ที่ลุงเนี่ยไปเผชิญหน้ากับพวกมัน พร้อมที่จะไปฆ่ามันเมื่อไหร่เนี่ยขอเองตามลุงไปด้วยแค่นั้น
ลุงไม่เก่งในสายตาผม หนูไม่เข้าหรอก
ลุงก็ไม่อยากจะโม้ซะด้วยสิ
ลุงไม่ต้องโม้ แต่ตาหนูก็ดูออกแล้ว
<laughs> ข้าละชอบจริงไอ้หนูเอ้ย ถ้าเอ็งมาเป็นลูกศิษย์ลุงแล้วก็ มันคงจะดีนะ เอ็งอยากจะลองวิชาลุงหรือเปล่า
หนูไม่ลอง หนูไม่อยากลองกับคนแขนด้วน
เฮ้ยปากเสียนี่หว่า ไอ้ลุงขอโทษ
หนูไม่เอาหรอก แต่หนูจะเข้า ผมลุงก็ได้ แต่หนูต้องไปคุยกับพ่อหนูก่อน
ได้เลยไอ้หนู
พ่อหนูเก่งกับลุงเยอะ หนูไม่อยากโม้
ใช่หรือเปล่า เอ็งเนี่ยมันมีแววนะ หน้าตาก็เหมือนโจร โตมาน่าจะเป็นโจรเต็มตัวได้
ลุงดูยังไงเนี่ย
ลุงดูแววตาเองลุงก็รู้แล้ว
แววตาหนูไม่เหมือนกับลุงนะ
เอาอย่างนี้ แต่เอ็งพร้อมเมื่อไหร่ ก็มาหาลุงได้เสมอเข้าใจไหม
เข้าใจ
เดี๋ยวลุงรอเอ็งอยู่แถวนี้แหละ
ได้อยู่ หนูอยากดูวิชาหนูไหม
ไหน ให้ดูหน่อย เอ็งจะมีดีสักเท่าไหร่กันไอ้หนู
หนูใช้ไปแล้วลุงไม่รู้หรอก
เฮ้ยนี่มันวิชาพลังจิตนี่ เอ็งก็มีดีนี่หว่า
ผมมีวิชา เยอะกว่าลุงอีก
โอเค ลุงยอมเอ็งก็ได้
ถ้าหนูเข้าไปตรงกลุ่มลุง แล้วหนูจะได้อะไรบ้าง
เอ็งอยากได้อะไรล่ะ
หนูอยากได้เพชร
เพชรเหรอ
หนูอยากได้เพชร
ลุงมีให้เอ็งทุกอย่างแหละไอ้หนูเอ้ย
ไหนหนูขอดูหน่อย
เอ็งยังไม่เข้าร่วมกลุ่มลุงเลยเอ็งจะดูเราเหรอ
หนูแค่ดูหนูไม่ได้เอา
ของมีค่าทรัพย์สินเงินทองมากมายลุงมีหลากหลายมากมายให้เอ็งดู ขอแค่เอ็งเนี่ยนะ
ลุงอย่าขี้โม้เยอะ
พร้อมถ้าเอ็งพร้อมแล้ว เอ็งมาหาลุงได้ทุกเมื่อลุงมีให้เอ็งทุกอย่าง
หนูอย่า ขี้โม้เดี๋ยวหนูจะไม่เข้าด้วย หนูไม่ชอบคนขี้โม้
ลุงไม่ได้โม้ไอ้หนูเอ้ยของพวกนั้นมันเป็นของนอกกายลุงไม่รู้ว่าลุงจะเก็บมันไว้ทำไม
ขี้โม้ ผมไม่เข้าหรอก ถ้าขี้โม้เยอะขนาดนี้ ผมไม่เข้าดีกว่า เดี๋ยวหนูกลับแล้ว หนูไม่อยากคุยกับคนขี้โม้
เอ้ย คนตีนได้ท่านะลุงชอบ
หนูกลับแล้ว
เอ็งพร้อมเมื่อไหร่ก็มานะ ไอ้หนู
ครับ
ทุกๆคนครับตอนนี้เจ้าเปียกนะครับกลับมาหาผมแล้วนะครับ ซึ่ง เจ้าเปียกเป็นไงนะเอ็งเล่าให้ป้าฟังสิ
มันวางแผนจะฆ่าป้า
มันวางแผนจะฆ่าป้าแล้วมันมีท่าที่จะทำร้ายเองไหม
ไม่มีเท่าไหร่ เพราะ
ไม่มี
มันจะเอาหนูเป็นลูกศิษย์
อ๋อมันจะเอาเองเป็นลูกศิษย์ แสดงว่ามันก็ดูคนเป็นนี่หว่า แล้วเปียกจะเอายังไงต่อเนี่ย
หนูไม่รู้หนูลองแกล้งถามมัน
แล้วมันชวนเปียกไปอยู่ด้วย
ใช่
ป้านึกอะไรออกอะเดี๋ยวป้าทำอะไรสักอย่างนึง แต่ตอนนี้มันบาดเจ็บอยู่ใช่ไหม
ใช่
แล้วยังไงมันมีอะไรบ้าง
มันบอกว่า
พวกกลุ่มมันอะไรพวกเนี้ยมันหรือว่ามันอยู่แค่คนเดียวมันมีใครบ้างอยากรู้
มันมีพวกผีปีศาจ มีเต็มเลย
พวกผีปีศาจเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่
แล้วมันได้วางแผนจะฆ่าด้วยใช่ไหมจะฆ่าพวกป้าพวกลุงเขาด้วยใช่ไหม
ใช่
นึกอะไรออกอะทุกคนเนี่ยวันนี้ถือว่าเจ้าเปียก สุดยอดมากทุกคนนะ ในครั้งนี้ถ้าผมไปเองนี่ผมโดนมันยำก่อนแน่เพราะว่ามันจำหน้าผมได้ผมจึงต้องส่งเจ้าเปียกไปเพราะว่าเดิมทีแล้วมันไม่ทำร้ายคนแปลกหน้าแน่นอนผมคิดไว้แล้วถึงทำร้ายไงผมแอบดูอยู่คิดว่าถ้ายังไงผมไปตามแน่นอนนี่พร้อมมากมีดอาคม ทุกคน อ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่า ผมจะหาอะไรทำอย่างอื่นแล้วกันเดี๋ยวจะเปียก เดี๋ยวป้าจะกลับไปส่งนะเดี๋ยวก็แยกย้ายกันก่อนนะเดี๋ยวเอาไงต่อก็เดี๋ยวป้ามาคุยด้วย
ครับ ครับ ได้เลยครับ
นะเดี๋ยวเปียกกลับไปหาพ่อก่อนพ่อน่าจะเป็นห่วง
ครับ
ไปเดี๋ยว